สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับ เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางราง ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศของกระทรวงคมนาคมนะครับ สุริยะหารือทูตอิตาลีดันความร่วมมือระบบราง พัฒนารถไฟบริการระดับลักชัวรี่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ สุริยะหารือทูตอิตาลี จับมือยกระดับระบบรางไทย สานต่อปรับปรุงขบวนรถไฟให้บริการระดับลักชัวรี่ สนับสนุนเทคโนโลยี นวัตกรรมผลักดันไทยออกแบบและผลิตรถไฟในอนาคตนะครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้การต้อนรับนายเปาโล เอกอัครราชทูตอิตาลี ประจำประเทศไทย เข้าพบเพื่อเยี่ยมคารวะและหารือ เกี่ยวกับความร่วมมือทวิภาคีด้านการคมนาคมขนส่งระหว่างกัน ณ ห้องประชุมกระทรวงคมนาคม เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะครับ นายสุริยะเปิดเผยว่า รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบกับนายเปาโลอีกครั้งหลังจากงานประชุมระหว่างไทยและอิตาลี ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศอิตาลีกับสภาหอการค้าอิตาลีณกรุงโรม เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับ ทำให้ได้มีโอกาสพบกับบริษัทชั้นนำมากมายของอิตาลี ส่งผลให้เกิดความร่วมมือที่สำคัญในภาคคมนาคมขนส่ง การลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง องค์การมหาชนหรือสทร.และบริษัทเบอร์เอนจิเนียริ่งเพื่อสนับสนุนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ และสนับสนุนความร่วมมือในโครงการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีระบบรางด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีคาดว่า MOU ดังกล่าวจะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการออกแบบและผลิตรถไฟด้วยตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีมาตรฐานระดับโลก ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาถูกกว่าการนำเข้า สามารถรองรับการผลิตตามคำสั่งซื้อในประเทศ และส่งออกไปยังต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชม ตลอดจนการลงนาม MOU ระหว่างสทรและบริษัทเออร์แม็กกรุ๊ป ซึ่งเป็นความร่วมมือในการส่งเสริมศักยภาพวัฒนกรรม และการพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง โดยจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคนิค และร่วมกันวิจัยคิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังมี MOU ระหว่างสทรและบริษัท SRL เพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีทางรถไฟ การสร้างสรรค์นวัตกรรม และการขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืนในอุตสาหกรรมรถไฟของประเทศไทย ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นร่วมกันของสองประเทศ ในการพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟในอนาคต เนื่องจากบริษัท SRL เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี โดยการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้ตรวจสอบวิเคราะห์ และบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานระบบราง เพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบรางของไทย สู่มาตรฐานสากลด้วยนะครับ และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับท่านผู้ชม อีกทั้งยังร่วมมือในการปรับปรุงขบวนรถไฟหรูเพื่อการท่องเที่ยว โดยนายเปาโล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอาร์ตเน็ต ซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนินการเพิ่มความหรูหราของลักชัวรี่ให้กับภาคบริการต่างๆ ได้เสนอความประสงค์ที่จะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เพื่อปรับปรุงขบวนรถไฟสำหรับการให้บริการในระดับลักชัวรี่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการสร้างประโยชน์ในการให้บริการที่หลากหลายแก่ประชาชน รวมถึงสร้างรายได้ให้กับรฟท.ในระยะยาว และยังเป็นการสนับสนุนนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลอีกด้วยนะครับ และภายในปีนี้จะมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการขนส่งทางราง ซึ่งจะช่วยในภาคเอกชน สามารถใช้ประโยชน์จากรางของรฟท.ได้ในการขนส่งสินค้า และเป็นโอกาสอันดีในภาคเอกชนของอิตาลีในการเข้าร่วมลงทุนเพื่อปรับปรุงขบวนรถไฟของไทย ให้มีการบริการในระดับลักชัวรี่ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบรางของไทยด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างไทยและอิตาลีนะครับ ในการเซ็นสัญญา MOU นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ